Hello สวัสดีครับทุกท่านครับผม เรากลับมาอีกครั้งนะกับการ cast เกมนะฮะ Outlast นะครับ แต่ผมตื่นขึ้นมา จากการปวดท้องอย่างรุนแรง เฮ้ย ไอหมอนั่นมันขโมยกล้องเราไปแน่เลยให้ตายสิ โอ้ย โอ้ย มึนจังเลยไม่น่าเมาหนักเลย <gasps> เขาไม่ขโมยกล้องเรา เขาเป็นคนดีจัง ดีใจจังนะฮะ เฮ้ย ตอนนี้นะผมอยู่ที่ ในห้อง กักกันอะไรสักอย่าง ใจเย็นเพื่อน โอเคครับผมจะค่อยๆนะฮะ ฮัลโหล อยู่ๆเขาก็มาเปิดประตูให้ เฮ้ยขอบใจมากเพื่อนนายเป็นคนดีจัง โอเค นายใจเย็นสิเพื่อน เมื่อกี้นายเปิดประตูใช่ฉันหรือเปล่านะเป็นคนนี้ใช่ไหมที่เปิดประตูฮะ ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น นี่คือกอริลลาที่เพิ่งวิ่งออกจากกรงไปนะฮะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่อันตรายมาก เราอย่าเข้าใกล้เขานะฮะ โอเคครับผม เราจะค่อยๆไปต่อนะ ห้องนี้มีอะไรเอ่ย ไม่มีนะครับ ใจเย็นๆนะฮะ โอเคฮะ ข้างล่างนี่คือกอริลลาอีก2ตัวที่กำลังมี ปฏิสัมพันธ์กับเสานะฮะ เป็นการ เป็นศาสตราจารย์เอ็กเซเวียเนี่ย เขาทำอะไรอะเอาหัวโขกกำแพงทำไม นี่นาย จะทำอาณาเขตเหรอ โอเคไม่มีอะไรหรอก ปลอดภัยนะ ห้องนี้มีอะไรไม่มีนะ โอ้โห easy partner ใจเย็นเพื่อน เฮ้ย กันไหนเพื่อน นายทำอะไรนะโอ้โอ้นายทำอะไรนะนายกำลังสไลด์กับประตูเหรอโอ้ว้าวรู้สึกไงเพื่อนนายได้ลง YouTube แล้วนะยังไงมั่งเพื่อน โอ้ดูสั้นสินายสนุกเหรอนายอยากเต้นกันเหรอ โอ้ขอเพลงเขาหน่อยสิครับดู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 บ นายฉันจะไม่รบกวนเวลา ส่วนตัวของนายนะฉันไปก่อนนะโอเคนะขอให้นายมีความสุขกับประตูของนายนะฉันไปก่อนละ เฮ้ยสวัสดีเพื่อน นายเป็นอะไรนะ
They shouldn't hurt you.
<laughs> I'm so sorry man ฉันไปก่อนนะเพื่อนอ่ะฉันจะปิด ฉันไปก่อนนะ
Who's this?
โอ้สวัสดีเพื่อน
Maybe Father Martin's man.
Maybe.
พวกนายเป็นใครนะ
He looks nervous.
โอ้เยี่ยมไม่นะ
I would like to kill him.
ใจเย็นนะใจเย็น
As would I.
The preacher asked us not to.
โอ้โอ้
Would be impolite.
Oh no. Oh
We give him a running start.
no.
There's an idea.
No way.
And when we kill him,
Look at that peanut.
we kill him slow.
Such
นี่มา18บวกนะทุกคน
I want to stop.
ฉันไม่ค่อยอยากจะดูแหนมตุ้งจิ๋วของนายหรอกนะ ถ้านายจะโซเดมาคอมกันก็เชิญตามสบายนะ ฉันขอผ่านแล้วกัน ขอให้นายมีความสุขนะ ฉันจะลงไปทางข้างล่างนี่นะ ขอให้พวกนายสองคนโซเดมาคอมกันให้สนุกนะ ฉันไปก่อนนะ โอเค เฮ้ย หมอนั่นเป็นไรอ่ะ
You look like you've seen a ghost.
อ๋อ ฉันสบายดี เฮ้สวัสดีเพื่อน
Sleep no more. Don't trust them. They'll tell you it's science, but
นายไม่มีแหนมตุ้งจิ๋วเหรอ
they were waiting
นายทำยัง ไงน่ะ
for us in this place.
โอเค
Billy understood.
ใจเย็นนะ ฉันจะไปแล้วนะ ขอให้นายโชคดีนะ ให้ห้องนี้มีอะไรเนี่ย ฮัลโหล
Be back no more sleep.
โอ้โอเค ฮัลโหล เปิดประตูดิ ประตูนี้ล็อกนะฮะ โอเค ทำไมเวลาเอาใช้อินฟราเรดแล้วแม่งมีเสียงแปลกๆเลยวะ โอเค ห้องนี้ไม่มีอะไรฮะ ใจเย็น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  โอเค โอ้ยโอ้ยครับ นี่คือวิธีการทิ้มรอยของสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ากอริลลาป่า มันจะใช้เลือดของมันในการสร้างอาณาเขตนะฮะ ฮัลโหล ห้องนี้มีอะไรเอ่ย ห้องนี้ไม่มีอะไรนะ ห้องนี้ล็อกครับอุ้ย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 เฮ้ย นายมีปากนี่นะ แล้วนายกินข้าวทางไหนอ่ะ สวัสดีเพื่อน อยากจะจุ๊บๆกันไหม แต่ว่าฉันขอผ่านนะ นายเชิญ take time แล้วกันนะเพื่อน ประตูนี้เปิดได้ปะ โอ้เย้ประตูนี้เปิดได้อู้เสียงอะไรอ่ะ โอเค ผมจะขึ้นไปนะ โอ้ซิลกี้ซิลกี้ซิลกี้ What the fuck พวกนายต้องใจเย็นดิ พวกนายต้องใจเย็นดิ เฮ้ย เข้าใจปะโอ้
It's sick. You're sick.
ฉันรู้ พวกนายตามสบายนะ ฉันไปก่อนนะ โอเคนะ ฉันปิดประตูให้นะ พวกนายอยู่ด้วยกันดีๆนะ อย่าทำอะไรกันนะ
Hey! Oh! Hey, you! Oh,
อ้าวนายจะไม่อยู่คุยกันก่อนแล้วเนี่ยให้ตายสิคนที่นี่ประสาทแดกกันหมดแล้วเนี่ยให้ตาย โอเคผมจะไปทางนี้นะ โอเค โอเคผมจะค่อยเดินไปนะ โอเค ช้าๆอ้าวแหนมตุ้มจิ๋วสองคนนั้นหายไปแล้ว เสียใจจัง สงสัยเขาจะไปโซดีมาคอมกันอย่างสนุกสนานนะฮะ โว้วโว้วโว้วโว้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
I didn't wait until I finished.
โอเคโอ เคโอเค
But I saved some for you. Just wait.
โอเคโอเคฉันจะรอ God and nine oh always in front of the but โอเคเราต้องตามรอยเลือดไปนะ อ้าวเฮ้ยกำ อ้ายา no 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 อ๋อโอเคนั่นคือแก๊สพิษเหรอฉันนึกว่าแก๊สโอ้อะไร ตกใจหมด เกมนี้ save ได้ไหมเนี่ยไม่มี save ใช่ปะ โอเค ผมจะค่อยๆขึ้นไปนะ โอ้ขอบคุณมากผมจะขึ้นไปทางบล็อก A เฮ้ย ฮะ Down the drain ทำอะไรเพื่อน มันมีอะไรน่าสนใจเหรอ ฉันต้องทำตามนายไหม Down the drain down the drain down the drain What the you โอเคนายตามสบายนะฉันจะลงไปทางเนี้ยนะ นายควรจะกินผักมั่งนะ ฮึบ Oh Hey closing door behind you will slow your pressure ผมจะไปประตูนี้นะฮะ Hello
They weren't experiments. They were rituals. A conjuring.
A Conjuring ผมเพิ่งไปดูหนังเรื่องนี้มานะ The Conjuring น่ากลัวใช้ได้ เพื่อนนายพูดแค่นี้เหรอ โอเคนั้นนายตามสบายแล้วกันฉันจะไป มีอะไร มีอะไรแถวนี้ไหม โอเคครับไม่มีนะครับโอเค ผมจะเดินไปทางนี้นะฮะ ผมว่าเราต้องข้ามไปฝั่งนี้แน่เลย ดึ๊บ โอเค โว้วโว้ว โว้ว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  ไม่มีใคร อู้หูมีคนอยู่ มันเห็นเราปะเนี่ย เพื่อนใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะ ให้ฉันไปก่อนนะ โอเค
I'd like you to stay quiet.
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเพื่อนใจเย็นนะใจเย็นนะ โอเคนะเพื่อน นายจะไม่ตีฉันใช่ไหม โอเค นายอยู่กับคุณคนนั้นเข้าไปนะผมจะค่อยๆไปทางนี้นะ โอเคนะเราโอเคนะเพื่อน ฉันจะไม่ทำอะไรนาย นายวางกระบองนั้นลงก่อนก็ได้นะฉันจะเข้าไปในห้องนี้นะโอเคนะใจเย็นนะนาย <laughs> ว้าวว้าวว้าวจะปิดไฟแล้วตอนนี้ฉันกลัว ผมจะปิดประตูให้นะ โอเค มีอะไรมั่งโอ้ เยี่ยมเลย ถ่านไฟฉายตากบ โอเคปลอดภัยฮะ ผมจะค่อยๆออกไปนะ โอเคเพื่อนใจเย็นนะใจเย็นนะอย่านะฉันจะค่อยๆไปทางนี้นะโอเคนะนายอยู่เฉยๆนะอย่าทำอะไรฉันนะฉันจะไปแล้วนะ โอเค bye นะ bye โอเคฮะ สบายสบายชิวๆฮะชิวๆ Oh no, sorry man, sorry, I'm so sorry. No, no ฉันเห็นมันจะวิ่งตามผม no แม่ไม่มีทางจับฉันได้หรอกกินทางจับฉันได้หรอกฉันวิ่งเร็วกว่าแกฉันเป็นนักวิ่งทีมชาติ เฮ้ย เอ้ย เพื่อนเงียบไว้นะเงียบไว้เงียบไว้นะฉันปิดแบบนี้ด้วยอะ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ โอเคผมปลอดภัยผมปลอดภัย มันไม่เห็นผมมันไม่เห็นผมใจเย็นให้เราชิวแล้วชิวแล้วค่อยๆไปช้าๆ จบยัง มันไปแล้วใช่ปะ นายจะไม่ตามฉันมาใช่ไหม โอ้ No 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 that guy is so stupid. You can't see me. นายไม่เห็นฉันหรอกนายไม่ทางเห็นฉันนายไม่ทางเห็นฉัน แกมันโง่เกินไปที่กว่าจะเห็นฉันฉันซ่อนตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้า ไปเพื่อนกลับบ้านไปกลับบ้านไปกลับบ้านไปหาแม่ไปไปทะเลาะกับไอ้คนนั้นไปอย่ามายุ่งกับฉัน มันเข้าไปในห้องบ้านนั้นน่ะ ไปซะเพื่อนไปซะไป ออกไปจากชีวิตฉันเพื่อนกลับไปกลับไป ดีมากดีมาก ไปแล้วใช่ปะ ผมควรออกไปได้ยังอะ ผมควรออกไปแล้วใช่ไหม โอเคมันไปแล้วครับมันไปแล้ว ไปแล้วนะ โอเคฮะมันไปแล้วมันไปแล้ว โอเค เฮ้ยเพื่อน นายไม่เห็นคนเมื่อกี้ใช่ไหมมันไปแล้วใช่ไหมเพื่อนฉันไปก่อนนะขอให้นายมีความสุขกับเพื่อนที่ตายแล้วของนายนะ โอเคฉันเงียบอยู่ มันไปยังอะ โอเคครับปลอดภัย เฮ้ยปุ่มนี้นะกดอู้ผ่านไฟฉายตักไม่มี แย่ผมเปิดประตูแล้ว โอ้ no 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 มันมามันมา มีคนมามีคนมา ไอ้บ้านั่นอีกแน่เลย ไอ้นั่นอีกแน่เลย อย่ามาเปิดประตูเบนนี้นะอย่าเปิดนะอย่ามาเปิดบานนี้นะไปเปิดบานนู้นไป เปิดไปนู้น โอเค ดีมาก
Hide and seek. We can play.
เฮ้ยฉันก็เล่นชอบเล่นเกมนะชอบเล่นเกมอะไรฉันชอบเล่นเนี่ย League of Legends น่ะนายชอบเล่นหรือเปล่าอ่ะฉันก็ชอบนะ <laughs> มันไปแล้วครับเพื่อน ผมไปได้ยัง ว้าวว้าวว้าว เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ ทุกคนเงียบๆนะครับ
I see wall.
What the fuck?
Well, sister.
You can see me. You can see YOLO YOLO No never touch my body. ทุกคนจงเงียบนะ ไอ้บ้านี่แน่นิสัยแย่มากเลย ไป แกเปิดตู้เดิมซะ โอเค โอเค
Slippery. So
ไปเพื่อนไปไปไปกลับบ้านไปกลับบ้านไป ดีดีอย่างนั้นแหละครับ โอเคมันไปแล้ว Oh, yellow! You can't touch me, bitches! จะมีทางจับฉันได้หรอไอ้หนู ค่อยยังชั่ว ผมปลอดภัยฮะ โอเค โอเค ช้าๆนะช้าๆ ตุ่ม
We gave them a chance.
ไอ้พวกสองคนนั้นมันไอ้พวกที่ชอบโซเดมาคอมกันนะต้องปล่อยมันไป
That we did. Paragons of patience.
Job-like in the suppression of our desire.
ฉันไม่อยากดูแหนตุ้มจิ๋วนายอ่ะฉันไปทางนี้แล้วกัน
But now
เชิญนายตามสบายกันนะฉันไปก่อน
we know.
Yeah.
แต่เย็นนะเพื่อนฉันจะข้ามไปฝั่งนี้นะ อะไรนะเสียงอะไร โอเค มันไปแล้ว ผมต้องเข้าไปทางนี้ปะ ตามรอยเลือดไป กำต้องใช้คีย์การ์ด เศร้าที่สุด โอเค ฉันไปทางนี้ก็ได้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ ผมว่าที่นี่ไม่โอเคเท่าไหร่ โอ้คีย์การ์ด thank you ฉันไปก่อนนะเพื่อน ฉันไม่อยู่ที่นี่แล้วฉันไปแล้วบาย ฉันก็ตีดิดก่อนตีดิด โอ้ยตาย game บ้านนี่กดดันเป็นบ้าเลย Exit to the shower ทำอะไรอะ shower คืออะไร โอ้ยแฟงชัว เฮ้ยมีคนมาชิบหายชิบ
My God.
ชัดแค่มีคนมา ไอ้สองคนนั้นแน่ เลย
Vanished without a trace.
I detect sarcasm.
ไปแล้วไปฮะไป
It was my intention.
He thinks we're assholes.
อย่ายุ่งกับพวกมันนะพวกมันเป็นคนไม่ดี
Or stupid.
Let's lure him in and slit his belly open.
Wait. Just a moment.
พวกนายชวนโชดก้นของคนไปนะฉันไปก่อนแล้วเพื่อน ฉันไปก่อนนะเพื่อนฉันไปแล้วนะ ฉันไปก่อนนะ ฉันจะปิดประตูแล้วฉันไปก่อนนะเพื่อนโอเค ห้องนี้มีอะไร ห้องนี้ไม่มีอะไรนะ เอว โอ้ นี่เป็นโถส้วมชนิดใหม่เหรอ ฉันไม่เคยเห็นโถส้วมแบบนี้มาก่อนเลยนะ มันดีเหรอ โอ้นั่นมัน ลับสุดยอด ไหนดูสิ State Town City Mon ลาบาบาอ๋อ0 year 7 เดือนผู้ชายบลาบลาบลาโอเคฮะ ไม่รู้เรื่อง โอเคเราจะออกไปช้าๆนะ โอเค ปลอดภัยฮะปลอดภัย โอเค เฮ้ยเสียงอะไร ปิดประตูกันเพื่อความปลอดภัย อ๋อนี่เปิดได้ด้วย โอเคผมจะปิดประตูบ้านนี้ก่อน เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นไอ้โง่ ทำไมถึงฉันเข้าไปก่อนแล้วค่อยปิดนะเข้าใจไหมอะฮะเออถูกต้อง ต้องทำอะไรต่อ ตรงนั้นมีอะไร ไม่รู้ ไม่มีอะไรเลย ถ่านไฟฉายฉันจะถ่านไฟฉายนะ อ้าว นี่นายอู้งานเหรอโอ้ปุ่ม ติดตีตูด โอ้ใครชั่วเอาเอ้ย no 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 เฮ้ยนายทำอะไรฉันไม่ได้หรอกไอ้โง่ เฮ้ยไม่ดีแล้วว่ะโอ้เฮ้ยโอเควิ่งขึ้นนี่ฮึบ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 เฮ้ยฮึบดึง ฮ่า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 แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกไฟแกมันอ้วน ไปยัง โอเคผมไปละไม่อยู่ละบายไอ้นั่นมันอ้วนเกิน ปลอดภัยมันทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เฮ้เฮ้ ทางนี้มั้ง เฮ้ยใจเย็นดิกำเบย โอ้ยตายไหมเนี่ย เฮ้ย นี่มันเวทีมวยปล้ำเหรอโอ้ ดูท่าจะปล้ำกันหนักไปหน่อย อิว Holy shit โอ้ เอล โอเคผมขอพักก่อนไม่ไหวเดี๋ยวผมตาย ให้ตายสิเกมบ้านนี้น่ากลัวเป็นบ้าเลย โอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะกับการแคสเกม Outlast ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ